มาแล้วครับผมต้นโกศลข้าวใหม่ครับกับนายหัวมหาชัยครับวันนี้นะฮะไม้สวยๆแบบนี้ครับหน้าหนาวแล้วครับผมนะพร้อมกับเทศกาลวันลอยกระทงครับผมวันนี้ฮะในกระถาง6 นิ้วแบบนี้ครับ นี่ฮะในเมื่อลอยกระทงทั้งทีครับเอาไปประดับหน้าบ้านได้เลยครับผมในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ครับผมนะ10 แถม 2ครับซื้อ10 กระถางแถม2 กระถางครับผมในราคาเพียง150 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้โกศลสวยๆแบบนี้ครับผมนะต้นนี้ครับสายรุ้งสยามครับสายรุ้งสยามในราคาเพียง150 บาทจัดส่งฟรีครับแล้วก็10 แถม 2กันเลยทีเดียวสายรุ้งสยามต้นนี้ครับผมนะดูต้นไหนชอบต้นไหนก็เอาไปได้เลยครับผมนะสำหรับต้นนี้ฮะต้นต่อมาครับเพชรชมพูฮะเพชรชมพูฟอร์มใหญ่ฟอร์มสีสวยมากครับผมนะเอาไปครับแบบนี้ฮะสีสวยๆฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ในราคาเพียง150 บาทเท่านั้นครับมาตามด้วยต้นต่อมาครับ ยอดขุนพลนะยอดขุนพลใบหนาๆสวยๆแบบนี้ครับผมนะในราคา150 บาทนี่ยอดขุนพลนะสวยงามมากเลยทีเดียวครับต้นนี้ต้นต่อมา
อารี
ต้นนี้ครับอารีครับแหมสูงด้วยนะยิ่งกัดสียิ่งสวยครับสำหรับอารีนะดูสีน้องนางสิครับยอดเดินดีมีหลายยอดด้วยนะต้นนี้นะสูงเลยทีเดียวมีใครรักก็เอาไปครับอารีครับผมแล้ววันนี้ครับสีสง่ามี2ไซส์นะฮะแบบทรงพุ่มนะครับผมนะฮะแล้วก็แบบเดียวแบบนี้ครับสูงชะลูดเลยทีเดียวครับแบบเดียวนะแล้วนี่ครับต้นที่1ครับแบบทรงพุ่มฮะต้นที่2แบบเดียวครับชอบแบบไหนก็เอาไปได้เลยสำหรับสีสง่าครับผมนะต้นต่อมาต้นนี้ครับ
สองแบบ บินหลา
บินหลาครับผมนี่ไม้เก่าหายากครับบินหลา นะเอาไปลองทำใต้เอาบินหลาไปเลี้ยงในบ้านเลยครับผมนะบินหลาครับ150 บาทในกระถาง8 นิ้วกันเลยทีเดียว
โชคอุดมทรัพย์
ตามด้วยต้นนี้ครับโชคอุดมทรัพย์ครับผมนะยิ่งกระสียิ่งแดงต้นนี้มี2ช่อสวยๆครับผมนะไปใส่กระถางสวยๆให้น้องนะครับหรือลงดินก็ได้ครับผมนะกับโชคอุดมทรัพย์ครับ
ยูโรป้า
แล้วต้นนี้ยูโรป้าครับหลายคนถามหาเลยทีเดียวเอามาฝากแล้ววันนี้ยูโรป้ากำลังกัดสีกำลังโตเลยทีเดียวครับ
เทพรักษา
ตามด้วยต้นนี้เทพรักษาครับนะสีดำแดงฮะนะสวยๆแบบนี้นี่สีกำลังออกเลยเดียวอยู่แดดได้ทนอยู่แดดได้นานขึ้นนะครับนะครึ่งวันสบายๆเทพรักษาครับ
ไม้กระถางแฝด เกศไชโย
แล้วตามด้วยต้นนี้เกตชัยโยครับนะนี่มี2กิ่งด้วยฮะนะอ้าวใหญ่มากแม่3ช่อฮะเกตชัยโยครับ150 บาทเท่านั้นครับ
สร้อยระย้าสวยมากค่ะ
ตามด้วยสร้อยระยะครับกำลังกัดสีแล้วช่อกำลังสวยทำทรงพุ่มให้แล้วนะครับผมนะอ้าวเบอร์โทรครับ063 697 4664นะครับอยากได้ต้นไหนแจ้งมาได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับต้นนี้เติมทรัพย์ครับนะเติมทรัพย์เข้าบ้านเข้าเรือนกันเลยทีเดียวครับนะไม้กำลังสวยเลยทีเดียวดูฮะใบเป็นชั้นๆสลับฟันปลาไปมาแบบนี้ครับ
เพชรมงคล
ตามด้วยต้นนี้ครับผมนะเพชรมงคลครับสำหรับคนที่ชอบสีแดงฮะเพชรมงคลกัดสีฮะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนะเอาไปได้เลยเพชรมงคลครับ
สีสง่าแปลงกาย
สีสง่ากายครับนี่สวยๆแบบนี้เลยทีเดียวต้นนี้สวยมากเลยนะสีสง่ากายครับนี่กลายเป็นสวยเลยยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูและเป็นใบยาวครับผมนะเอาไปเลยครับพี่น้องครับ
เศรษฐีหาดใหญ่
เศรษฐีหาดใหญ่กลับมาแล้วครับนะฟอร์มใหญ่ๆสวยๆใบแดงแดงฮะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับกับเศรษฐีหาดใหญ่ครับผม
ธรรมคุณ
แล้วตามด้วยต้นนี้นะที่จริงนี่ไม้พวกนี้ต้องลงกระถาง8แล้วนะแต่วันนี้ให้ไปในกระถาง6ครับผมนะ จัดไปครับธรรมคุณครับผมต้นนี้ฮะธรรมคุณฮะ
นับอนันต์
แล้วตามด้วยต้นนี้นับอนันต์ครับผมแหมนี่นับเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียวครับนับอนันต์ฮะ
ตรีอิทธิพล
ตีอิทธิพลครับผมแม่เป็นไงฮะชื่อนี่ยิ่งใหญ่มากฮะตีอิทธิพลครับผมนะนี่อ่ะมีใครรับก็เอาไปฮะตีอิทธิพลฮะ
ไม้ทรงใหญ่อุดมสุข
แล้วต้นนี้ครับนะฟอร์มพุ่มใหญ่ๆเลยทีเดียวอุดมสุขครับ
ให้ดูรากให้ดูราก
นะนี่อ่ะมีใครรับก็เอาไปเลยทีเดียวครับอุดมสุขครับผมนะ
ราก หยาด
ตามด้วยต้นต่อมาครับ
หยาดมณี
หยาดมณีครับผมนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยทุกกระถางนี่มั่นใจได้เลยพี่น้องครับเพราะเราคัดเกรดพรีเมียมมาให้คุณเลยทีเดียวครับ
อันนี้มีถังเดียวหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบฮะน้ำไม้แพงพี่น้องหวานเจี๊ยบ ชื่อต้นไม้นะฮะหวานเจี๊ยบครับแม่สีหวานสีสวยเลยฮะหวานเจี๊ยบฮะ
บางกอกต้นใหญ่
และบางกอกครับผมนะใครชอบไม้ทรงใหญ่ๆแบบนี้ครับยิ่งกัดสียิ่งแดงนะค่อยๆฝึกเขาออกแดดได้ทั้งวันครับสำหรับบางกอกนะอ่ะต้นต่อมาครับ
เศรษฐีบางวันทอง
เศรษฐีบางวันทองฮะ นี่สวยมากเลยนะใบสวยนะเศรษฐีบางวันทองฮะนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับ
มั่งมีทรัพย์กันเลย
แล้วต้นนี้ครับเมื่อกี้เติมทรัพย์แล้วมาเอามั่งมีทรัพย์ไปด้วยเลยทีเดียวครับนะมั่งมีทรัพย์ครับ
ตบท้ายนะคะ
ตบท้ายด้วยต้นนี้ครับกาว่าวลายฮะแหมเป็นสองช่อเลยทีเดียวครับอ่ะมีใครรับก็เอาไปครับต้นไหนก็แจ้งมาได้เลยที่เบอร์
6
0636974664 ครับผมนะหรือ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม